คืบหน้าข่าวกับผมโย คณากร คมประทีปวันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งพฤษภาคมทุกคนเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าเอ๊ะทำไมโควิด สิบเก้า มันถึงกลายพันธุ์ไม่หยุดสักทีผมก็เลยไปหาข้อมูลไปเจอข้อมูลของ News One นะครับเขานำเสนอไว้อันนี้น่าคิดนะครับแต่สื่อในประเทศไทยไม่ค่อยมีการนำเสนอเรื่องนี้เท่าไหร่แต่สื่อที่ประเทศจีนเขามีการติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับที่ทางไฟเซอร์เองเขาออกมายอมรับนะครับว่าทางบริษัทนั้นได้มีการสร้างไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์จริงเพื่อหวังเพิ่มยอดขายวัคซีนอันนี้ฟังดูแล้วน่าหดหู่นะครับอย่างสื่อของจีนเนี่ยนะฮะเขามีการนำเสนอเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องโดยระบุว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าเป็นต้นกำเนิดของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อาจจะมาจากสหรัฐอเมริกาต้นตอของข้อมูลนี้มาจากไหนครับมาจากสำนักข่าวอิสระในสหรัฐอเมริกาครับเขาได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ระบุว่าเป็นการแอบถ่ายการพูดคุยระหว่างทีมงานของสื่อของเขากับผอ.ฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี ด้านการวางยุทธศาสตร์และเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของบริษัทไฟเซอร์ครับซึ่งประเด็นหลักที่เขามีการพูดคุยกันก็คือเรื่องที่เขายอมรับว่าบริษัทไฟเซอร์ได้ทำการทดลองไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์เพื่อหาวิธีป้องกันหรือเพื่อที่จะพัฒนาวัคซีนขึ้นมาดักเอาไว้ก่อนครับคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์นะครับแต่ที่น่าสังเกตว่าสื่อหลักๆในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยแทบไม่มีสื่อไหนรายงานข่าวนี้เลยในขณะที่สื่อของจีนเองเนี่ยติดตามเรื่องนี้แล้วก็นำเสนอเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องว่าแท้ที่จริงแล้วสหรัฐอาจจะเป็นฝ่ายที่จงใจปล่อยไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ระบาดไปทั่วโลกเพื่อที่จะหวังผลกำไรจากการขายวัคซีนนะครับหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ได้เพียงหนึ่งวันบริษัทไฟเซอร์ก็ออกมาแถลงชี้แจงโดยยืนยันว่าไม่มีการสร้างไวรัสกลายพันธุ์มีเพียงการทดสอบประสิทธิภาพของวัคซีนและก็ยาแพ็กโลวิดในไวรัสกลายพันธุ์ที่กำลังระบาดอยู่นะครับแล้วก็ยังยืนยันนะครับว่ากระบวนการทดสอบทั้งหมดอยู่ภายใต้กฎกติกาของหน่วยงานกำกับดูแลยาทั้งในสหรัฐและก็ระดับโลกครับเป็นวิธีการหนึ่งที่ห้องแลบทั่วโลกเขาใช้กันอยู่แล้วแต่เมื่อ ซี อี โอ ของไฟเซอร์ถูกสอบถามเรื่องนี้ก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้อย่างชัดเจนนะครับแม้ข้อมูลล่าสุดองค์การอนามัยโลกนะครับจะออกมาเปิดเผยว่ายอดผู้เสียชีวิตจากโควิดทั่วโลกลดลงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ตอนนี้นะครับในหลายๆประเทศเริ่มพบผู้เสียชีวิตโควิดเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วโดยในช่วงสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลกจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับโควิดสายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเชื้อโควิดยังมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยังทำให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ที่ส่งผลให้เกิดการเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นองค์การอนามัยโลกก็มีการเตือนให้ทั่วโลกเฝ้าระวังเพราะว่ามีการระบาดมากกว่า ยี่สิบเก้า ประเทศแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์มา คนใกล้ตัวหลายๆคนจากที่ไม่เคยติดหรือเคยติดมาแล้วนะบางคนรอดมาทุกซีซั่นก็ติดโควิดซ้ำอีกนะครับ แล้วก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ทีนี้ผมมีตัวเลขการป่วยแล้วก็การเสียชีวิตนะครับของบางประเทศมาให้ทุกคนดูนะครับ ก็ลองดูที่สหรัฐดูที่จีนแล้วก็ดูที่ประเทศไทยนะครับ อย่างสหรัฐเนี่ยโอ้โหตัวเลขสูงมากๆนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับโควิด แล้วก็วัคซีนยังไงบ้างครับ ในหลายๆปีที่เราต้องอยู่ร่วมกับมันมานะครับ บางคนสูญเสียคนที่รักไปนะครับ แล้วก็การเจ็บป่วยก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ